สวัสดีค่ะ นี่คงจะเป็นการแคมปิ้งครั้งแรกของแนนนะคะ จริงๆก็เตรียมการที่จะไปเที่ยวเนี่ยเป็นเดือนเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่ที่เราจะไปนั่นก็คือวังน้ำเขียวนะคะ อุทยานแห่งชาติ ผาเก็บตะวันค่ะ เราก็จะพบกับด่านจุดคัดกรองนะคะ ทำการตรวจ วัดอุณหภูมิ พวกเรานะคะก็ได้เดินหาทำเลดีๆ เพื่อที่จะกางเต็นท์กัน ภูเขาเอ่อบนยอดผาที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยค่ะ ส่วนค่าเข้ากางเต็นท์นะคะ ก็ตกหัวละ ห้าสิบ บาทต่อคนค่ะ นี่ก็คือเต็นท์ที่เราสร้างเสร็จนะคะ สามหลังนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ สิ่งแรกนะคะที่แนนเข้าไปสำรวจนั่นก็คือห้องน้ำค่ะ ก็ไปดูห้องน้ำห้องท่าเขาสักหน่อยนะคะว่า มีความสะอาดเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นห้องน้ำใหม่ที่เขาสร้าง น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นห้องน้ำแยกห้องน้ำชายหญิงนะคะ ห้องน้ำก็ ค่อนข้างที่จะ สะอาดนะคะ แล้วก็สะดวกสบายจะแยก กั้นห้องเป็น ห้อง อาบโซนอาบกับโซน โซนเอ่อ ปะปลดทุกข์นะคะ อยู่ตรงข้ามกัน ค่อนข้างที่สะอาดมากๆเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้อของมาทำอาหารเย็นกินกันนะคะ เดินไปที่ตลาดสด ก็ไปหาเลือกซื้อผักซื้อหมูนะคะ ก่อนที่เราจะกลับเข้าอุทยานนะคะ เราก็แวะคาเฟ่ โรงคั่วกาแฟค่ะ ไป ถ่ายรูปนะคะ เพื่ออัพ status Facebook นะคะ นี่คือ signature ของที่นี่นะคะ ก็คือ ไปเก็บตะวันกันค่ะ ผาเก็บตะวันนะคะ สวยมาก คือเราก็มายืน ดูตะวันลับขอบฟ้ากันค่ะ คือมันเป็นบรรยากาศที่ ที่สุดของชีวิตนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ
那些新鲜的事，我们留给微博；聊些新鲜的事，心愿全部都归我。冲破你心房，不如说是你。
นอนหลับฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ไฟไฟใส่เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
ลมข้างนอกแรงมากเลย แรงจนแบบต้นไม้แบบเขย่าอะ โอ้โห แรงมาก โอ้โห เช้าแล้วนะคะทุกคน โอ้ย
เขาว่ากันว่าเหตุผลทำไมเราควรออกไปเที่ยว หนึ่ง ทำให้เรากล้าที่จะออกไปสู่โลกกว้าง สอง พบมิตรภาพใหม่ๆ สาม ค้นพบตัวเอง สี่ สร้างความทรงจำที่มีค่า ห้า ฝึกความอดทน หก ฝึกทักษะการวางแผนและแก้ไขปัญหา และสุดท้าย กลับมามีชีวิตชีวาที่จะใช้ชีวิตค่ะ นี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมแนนถึงต้องอยากเที่ยวนะคะ จงออกเดินทางเพื่อชาร์จแบตชีวิตเมื่อวันที่มีเวลาว่าง และจงเปิดมุมมองชีวิตใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ให้ชีวิตได้เข้าใจและเติบโต ขอบคุณสำหรับทริปนี้และเพื่อนร่วมทางของเรานะคะ แนนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ